ใน CNN หัวข้อข่าวที่เขารายงานเนี่ย ก็คือว่าวันนี้ตำรวจ เปิดเผย new detail นะหรือว่าข้อมูลใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศของว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออกมานะคะ ซึ่ง รายงานของตำรวจเนี่ยมันจะมีน้ำหนัก เนื่องจาก สภาต้องฟัง เพราะว่าเป็นรายงานที่เป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะไม่ฟังไม่ได้ไม่ได้เป็นรายงานจากสื่อเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยกลายเป็นหัวข้อข่าวที่สำคัญนะ ทีนี้พีท เฮสเซตเนี่ย แน่นอนว่า เขาเหมือนกับ ไม่ปฏิเสธนะว่ามีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนั้นจริงเพียงแต่บอกว่า มันเป็นความยินยอมพร้อมใจ แล้วข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็บังคับเธอเนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยนะฮะ แต่อย่างที่บอกเนี่ยตำรวจเขาออกรายงานมาใหม่แล้วดูเหมือนจะไม่ชี้ไปเช่นนั้น แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่ข่าวออกมาเมื่อปี 2017 เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย ประนีประนอมข้อกล่าวหานะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเฮสเซกเนี่ยทำงานที่ Fox News เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เกรงว่า ไอ้ข้อกล่าวหาที่ออกมาจะกระทบกับงานที่ตัวเองทำ ซึ่ง ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาใหม่เนี่ย ในวันที่พีท เฮกเซกได้รับเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนของผู้เสียหายเนี่ย ส่งบันทึกเหตุการณ์ ให้กับคณะทำงานของโดนัลด์ ทรัมป์นะคะซึ่งเป็นคณะทำงานที่ทำหน้าที่เปลี่ยนผ่านก็คืออย่างที่บอกเนี่ยพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงของการทำงานเปลี่ยนผ่านก็คือ งานต่างๆของรัฐบาลโจไบเดนเนี่ยจะต้องถูกส่งต่อให้กับรัฐบาลของโดนัลด์ ทรัมป์แล้วก็คณะทำงานเปลี่ยนผ่านก็จะทำหน้าที่ในการ ดูรายละเอียดทั้งหมดว่างานเนี่ยถูกส่งเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วก็คนที่จะเข้ามาทำใหม่เนี่ยควรจะต้องมีใครมีใครบ้างเขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคณะทำงานเปลี่ยนผ่านอำนาจของว่าที่ประธานาธิบดีนะฮะปรากฏว่าเพื่อนผู้เสียหายเนี่ยส่งเอกสารแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้คณะ เปลี่ยนผ่านอำนาจของทรัมป์แล้วก็ จุดประสงค์ในการส่งมา เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเพื่อต้องการจะเตือนว่าเอ้ย ว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมคนนี้ยังไม่ได้ปลอดจากข้อหาหรือว่าข้อกล่าวหาซะทีเดียวนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นการ พยายามที่จะ เขาเรียก กลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าเพราะว่ามีการแย่งตำแหน่งแย่งอะไรกันนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วมี เรื่องเมานะเพราะว่าเมื่อวานนั่งดูคลิปอันหนึ่งเขาบอกว่า advisor ของทรัมป์เนี่ย มีคารมปะทะ ปากเสียงกันกับอีลอน มัสก์เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่อีลอน มัสก์ทำอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราคงได้เห็น รอยร้าวรอยแตกในรัฐบาลของทรัมป์อยู่พอสมควรนะคะเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามานี่ก็มีของกันทั้งสิ้น นี่คือ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกคนหนึ่งก็คือแมตต์ เกตนะคะคนนี้อายุ 42 ปีก็ถูกเสนอชื่อให้เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปรากฏว่า โดนข้อหาคล้ายๆกันนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสส เพราะฉะนั้นพอโดนข้อหาว่าล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย เขาก็ถูกคณะกรรมาธิการจริยธรรมของสภาเนี่ยตั้งกรรมการสอบ แต่แกลาออก2วันก่อนที่เขาจะประกาศผลการสอบสวน แล้วก็วันที่ลาออกเป็นวันที่ทรัมป์ประกาศให้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะคะตอนนี้ก็เลยประเด็นก็คือว่าตกลง มีการ เรียกร้องนะคะบอกว่าไหนๆคณะกรรมาธิการของสภาก็สอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยให้เปิดเผยผลออกมาได้ไหม จะได้กระจ่างไปว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่มีอะไรด่างพร้อยเพราะว่าตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมชื่อก็บอกแล้วว่ามารักษาความยุติธรรมแต่ว่าถ้าเกิดมีคำถามมีประวัติที่มีมลทินเนี่ย มันอาจจะไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะตอนนี้ก็มีเสียงเรียกร้องให้ คณะกรรมาธิการของสภาซึ่งทำงานมาหลายเดือนแล้วก็เตรียมกำลังจะออกรายงานเนี่ย ต้องปิดจ็อบกระทันหันเลยเพราะว่าอิตาแมตเกตลาออก ก็เลยทำให้ สิ้นสภาพสส พอสิ้นสภาพสสเลยก็ไม่อยู่ในสถานะที่คณะกรรมาธิการจะมาตรวจสอบได้นะคะ
No, that was not by our hand.
อันนี้คือ ประเด็นเรื่อง
And I
วุ่นๆในครม.ของทรัมป์นะซึ่งต้องดูว่าทั้งสองคนจะผ่านการ
not obsess about it.
โหวตเห็นชอบ จากวุฒิ
Are here to expose
สภาหรือไม่นะคะแล้วก็กรณีแมตต์เกตเนี่ยก็มีการพูดด้วยว่า
January 6th.
แต่งตั้งเข้ามาคราวนี้เนี่ย ก็คงเข้ามาเคลียร์
Federal government.
อะไรหลายๆอย่างในกระทรวงยุติธรรมเพราะว่าในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ แพ้เลือกตั้งให้กับโจไบเดนเมื่อปี 2020 เนาะ โดนัลด์ทรัมป์ก็โดนคดีความมากมายหลายคดีแล้วก็บางคดีเนี่ยก็มีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็น ผู้กล่าวหานะคะก็มีการตั้งอัยการพิเศษอย่างแจ็คสมิธเนี่ยอย่างกรณีบุกสภา 6 มกราคมปี 2021 หรือว่าคดีพยายามเปลี่ยนผลการเลือกตั้งในจอร์เจียเนี่ยก็คือคดีที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ฟ้องแล้วก็ตั้งอัยการพิเศษแจ็คสมิธซึ่งทรัมป์ก็บอกว่า เนี่ยมันเป็นการตามล่าแม่มดนะพยายามขัดขวางไม่ให้เขาชนะการเลือกตั้งแล้วก็มีการระบุว่าพวกนี้เป็นพวก เครือข่าย Deep State ก็คือเป็นพวกรัฐซ้อนรัฐเป็นอำนาจมืดที่พยายามจะมา ไม่ให้ทรัมป์เนี่ยกลับเข้ามามีอำนาจหรือว่าแม้กระทั่งในช่วงที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเครือข่าย Deep State เนี่ยก็พยายามขัดขวางขัดขาไม่ให้ประธานาธิบดีทรัมป์ทำงานได้อย่างสำเร็จนะแล้วทรัมป์ก็บอกว่าถ้าเกิดได้กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยจะกำจัดพวกนี้ให้หมดนะแล้วก็มีการประกาศด้วยว่า FBI ที่ไปค้นบ้านรีสอร์ทอมาราโกนะฮะ หรือว่าใครที่เอาเขาขึ้นส่งขึ้นศาลเนี่ยโดนหมด ปรากฏว่าพอมีข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วตั้ง รัฐมนตรี ยุติธรรมที่จะชื่อแมตต์เกตเนี่ย แจ็คสมิธซึ่งเป็นอัยการพิเศษของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยประกาศเลยนะบอกว่าจะลาออก เพราะว่ารู้ว่าจะถูกตามล้างตามเช็ดแน่ๆนะเพราะฉะนั้นงานของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีเยอะนะมีเยอะแต่ว่า ยุติธรรมในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอันหนึ่งก็คือการ ตามเคลียร์นะคะตามเคลียร์ คนต่างๆเจ้าหน้าที่ของกระทรวงนะรวมถึง คนที่เคยคัดค้านไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ย ให้ ออกจากวงจรไปนะเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าคนที่ทรัมป์ตั้งเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่า คุณสมบัติจะขาดหายไปนะคะอย่างเช่นแมตต์เกตเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในงานด้านยุติธรรมมาก่อน หรือแม้แต่อีตาเนี่ย ว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็คือพีทแฮกเซตเนี่ย ไม่เคยมีประสบการณ์ในการ ทำงานด้านกลาโหมเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวอะแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมอะคุมเพนตากอนน่ะ นะส่วนแมตต์เกตเนี่ยก็ เป็นสสโอเคเป็นสสก็โอเคนะแต่ว่าไม่เคยอยู่ในงานยุติธรรมอ่ะเพราะนั้นคุณสมบัติก็ถูกตั้งข้อสงสัยแต่ว่าเขาบอกว่า จริงๆแล้วคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ทรัมป์เลือกมาเนี่ยก็คือ2คนนี้ มีความจงรักภักดีกับทรัมป์แบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะทรัมป์ได้บทเรียน ตอนเป็นผู้นำสมัยแรก ก็คือบรรดาคนที่แต่งตั้งเข้ามาทำงานด้วย ไม่ say yes ทุกครั้งแล้วก็ทุกคนนะก็เลย มีปัญหาเรื่องการทำงานทรัมป์ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันทำงานไม่ได้ทรัมป์สมัยที่2ก็เลยเลือกแต่ Mr. Yes เข้ามานะฮะซึ่งเราก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันเยอะขึ้นต่อจากนี้นะฮะ